การนอนของจอมบุญที่แสนจะมีความสุข นอนแลบลิ้นด้วย กำลังฝันหวานเลยตอนนี้ นอนที่แสนจะมีความสุขมาก แลบลิ้นปิ้นตาใส่ พักผ่อนพักผ่อน ให้เขาเฝ้าไม่ห่างนะครับผม คอยดูแลตลอด ลูกชายก็นอนอย่างสบายใจ นอนอยากคิดว่าปลอดภัยที่สุดตรงนี้ เป็นที่นอนที่มีความสุขที่สุด และก็อบอุ่นที่สุดสำหรับช้าง นอนแบบผ่อนคลาย ความสุขที่แท้จริงของช้างนะครับ นอนกลางวัน เด็กอนุบาลของเราเด็กชายจอมบุญ ลืมตาแล้ว นอนก่อนดีกว่ากำลังสนุก ดูขาชี้ตรงเดเลย <laughs> ดูขาหน้าสิ ขาชี้ตรงเดเลย เตรียมวิ่งตลอดเวลา รู้สึกว่าจะมีความสุขมาก ในวัยเด็ก ข้าวต้มมัดข้าวต้มมัด เรียกชื่อไม่ได้จะวิ่งอย่างเดียวนะ จำชื่อได้ด้วย นอนแบบนี้มีความสุขมาก แม่ก็ยืนเฝ้ายังไม่ห่างนะครับ มึงลาบกี่ตัวนะเลยมือ มึงจะลาบกี่ตัวนะ นะครับเป็นความสุขของจอมบุญ นอนกลางวัน แลบลิ้นด้วยนะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณที่ช่วยแชร์เรื่องราวของเราออกไป ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญทุกๆท่านนะครับไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จน พบเจอแต่สิ่งดีๆมีความสุขตลอดไปนะครับเจอกันใหม่คลิปน่ารักน่ารักต่อไปสวัสดีจ้า Thank you very much for watching. Bye bye. I love you everyone. Bye bye.